มาแล้วนักกีฬาทีมชาติไทยครับเข้ารายงานตัวกับมาซาทาดะ อิชิอิเฮดโค้ชใหญ่แล้วครับวันแรกเนี่ยเดินทางกันมาเก้ารายนะครับในการเก็บตัวฝึกซ้อมต้องบอกว่าหลังจากนี้จะเข้าแคมป์สมทบกันเข้ามาเรื่อยๆและล่าสุดมาซาทาดะ อิชิอิเปิดเผยจะปิดสนามซ้อมห้ามสื่อมวลชนเข้าทำข่าว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยาวถึงการเดินทางไปแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนนัดแรกนั่นเองในขณะที่โค้ชใหญ่พร้อมเผยสาเหตุที่ต้องทำแบบนี้เพราะอะไรขณะที่ทีมชาติเวียดนามปิดลีกไป ยี่สิบ วันไปเก็บตัวเกาหลีใต้ของแท้จริงอุ่นเครื่องไป สาม แมตช์เรียบร้อยแล้วชนะรวดทั้ง สาม นัดในการเจอทีมกับทีมเกาหลีใต้ในขณะที่คู่แข่งร่วมสายของไทยพอเห็นแล้วต้องบอกว่าอาเซียนแน่นะโอ้โหกัมพูชาโอนไม่หยุดจัดเต็มเอามาทั้งญี่ปุ่นโคลัมเบียไอวอรี่โคสต์และเซาท์แอฟริกาทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามนะครับทีมชาติไทยของเราแล้วครับโอ้โหวันแรกนี่เข้ามารายงานตัวนะครับจากที่ทางสมาคมเนี่ยก็ชี้แจงไปแล้วนะครับว่านักเตะเนี่ยจะมาวันไหนเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยนะครับล่าสุดพอภาพมันออกมาเนี่ยนะครับนักเตะทีมชาติไทยเข้ามารายงานตัวกันวันแรกเนี่ยเพียงแค่เก้ารายแล้วครับโอ้โหก็ต้องยอมรับนะว่าแหมมันแปลกๆเหมือนกันนะในการฝึกซ้อมแล้วก็เข้าเก็บตัวแต่แน่นอนแหละครับโปรแกรมมันถูกวางเอาไว้หมดแล้วนี่ได้ตัวมาขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับอ่ะมีใครมาบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลิสต์รายชื่อกันหน่อยนะครับสองคนแรกที่นักข่าวเนี่ยเขาจับภาพได้นะครับก็เป็นทางด้านของอนันต์ยอดสังวานปีกซ้ายตัวจี๊ดของทีมชาติไทยแล้วก็อัครพงษ์พุ่มวิเศษแหละครับก็เดินทางมาพร้อมกันนะครับในกองกลางตัวรับนั่นเองนะฮะก็มานั่งรอเพื่อนๆอยู่นะครับที่เหลือก็ทยอยกันเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นกรกฎพิพัฒน์นัดดาผู้รักษาประตูสลิงคานพรหมสุภะนะครับแล้วก็เจมส์เบอร์เรดฟอร์ดนะครับในตำแหน่งกองหลังรวมไปถึงทิตธรอักษรศรีด้วยนะครับวิลเลียมไวเดอร์เชอร์ครับเดินทางมาเรียบร้อยนะครับเบนจามินเจมส์เดวิสครับขนข้าวขนของเนี่ยลงจากแท็กซี่มาเลยครับแล้วก็พาทริกกูสตาฟสันนะครับเจ้าตัวก็เข้าแคมป์มาเป็นเก้ารายชื่อคนแรกด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยบอกเลยนะครับว่าการเข้ามาทีมชาติไทยครั้งนี้เนี่ยนะครับตื่นเต้นและดีใจมากที่มีชื่อติดทีมชาติอยากจะแสดงให้แฟนบอลได้เห็นได้รู้นะครับผมเนี่ยเล่นได้และจะทำให้ดีที่สุดด้วยส่วนประสบการณ์ที่ญี่ปุ่นก็ช่วยได้มากครับต้องดูแลตัวเองทั้งตอนซ้อมและตอนหลังซ้อมเต็มที่กับทุกวันนั่นเองนะครับนี่คือแพทริกกูสตาฟสันนะครับขณะเดียวกันครับช้างศึกของเรานะฮะมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำก็มีการแต่งตั้งทีมชาติไทยของเรานะครับชุดนี้พีระดล ฉ่ำรัศมีก็เป็นกัปตันทีมนะครับในการชิงแชมป์อาเซียนและก็วีระเทพกับสุภโชคสารชาติก็เป็นรองกัปตันทีมนะครับในการสู้ศึกครั้งนี้ระหว่างวันที่แปดธันวาถึงห้ามกราครับลุยกันยาวๆหนึ่งเดือนเต็มๆครับอิชิอิจะทำอะไรได้บ้างกับทีมชาติไทย ของเราในชุดนี้นะครับ ซึ่งสาเหตุในการแต่งตั้งกัปตันทีมเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าทั้งแง่ในความเป็นพี่ใหญ่นะครับประสบการณ์เยอะ แล้วก็อยู่ในชุดคว้าแชมป์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยก็เลยเห็นตรงกันนะครับ จากแคมป์ล่าสุดพีรดลก็ทำหน้าที่ได้ดีและที่สำคัญเพื่อความต่อเนื่องภายในทีมนะฮะก็เลยตั้งพีรดลไป ส่วนรองกัปตันทีมเนี่ยวีระเทพกับสุภโชคเชื่อว่ามีความเหมาะสม และก็จะนำทีมไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ได้นั่นเองนะครับ นัดแรกครับเราจะเล่นกันเจอกับติมอร์วันที่ แปด จริงๆแล้วมันยังไม่ได้หนักมากนะครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้นะ หลังจากนั้นเนี่ยโปรแกรมมันก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ เจอมาเลสิงคโปร์นะครับ แล้วก็เจอกัมพูชาทุกทีมเนี่ยมีตัวโอนหมดนะ เออ มีตัวโอนตัวลูกครึ่งเนี่ยผสมรวมกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วบางทีเนี่ยมันเอ๊ะมาเนี่ยมันอาเซียนหรือเปล่านะครับ ศักยภาพมากกว่าอาเซียนปกติที่เราเคยเจอนะครับ ทุกท่านฮะประมาทไม่ได้ครับ แล้วก็อิชิอิยังบอกอีกนะครับในเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยตรงนี้นะครับเราจะไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้ามาทำข่าวเลยนะฮะเขาก็บอกว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยฝึกซ้อมที่ บี จี Training Center ซ้อมแบบปิดนะครับในช่วง ห้าโมง วันที่ สาม ก็ปิด วันที่ สี่ ก็ปิด วันที่ ห้า ก็ปิด แล้ววันที่ หก เดินทางทีเดียวไปเวียดนามจบข่าวนะครับ เออ เอา เอาก็เอานะครับ ก็ตามนั้นนะครับ เขาบอกว่าสาเหตุเพราะว่าตัวมันมาไม่ครบนะฮะ เพราะว่ามันทยอยมาทีละตัว สองตัว สามตัว คือไอ้แคมป์เนี่ย ไอ้ช่วงวันแรกๆเนี่ย มันยังไม่ ไม่มากันหรอกนะฮะ จริงๆแล้วจะมากันครบๆเนี่ยวันที่สิบนะครับ ก็คือวันที่สิบ คือแข่งแมตช์แรกไปแล้ว พอแข่งแมตช์แรกไปแล้วเนี่ยถึงมาเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นตอนนั้นแหละ พอนักเตะครบแล้วอ่ะค่อยมาถ่ายมาทำข่าวอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ จริงๆก็ไม่ได้จะปิดอะไรหรอก แต่ว่าภาพลักษณ์นี่อาจจะมีผลเขาว่าอย่างนี้นะครับ และอีกสาเหตุหนึ่งนะครับมาซาทาดะ อิชิอิเขาต้องปิดการซ้อมก็เนื่องด้วยไม่อยากจะให้ข้อมูลเนี่ยรั่วไหลออกมานั่นเองนะครับ ก็เลยต้องขอซ้อมแบบปิดไปเลยนั่นเอง ส่วนเบนจามินเจมส์เดวิสที่ไปเล่นสิงคโปร์ไม่ได้เจ้าตัวทราบเรื่องนี้ดีครับ ส่วนถ้าเรามาดูกันนะฮะในนักเตะต่างชาตินะฮะของคู่แข่งของเราที่จะเข้ามาแข่งขันด้วยผมได้พูดไปแล้วเวียดนามมีใครบ้างอินโดมีใครบ้างนะครับ แต่มันอยู่คนละสายไงนะครับ แต่ว่ามาเลกับสิงคโปร์นี่ก็ไม่ธรรมดานะมาเลก็โอนมาเต็มเหมือนกันนะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยใช้ทั้งตัวลูกครึ่งนะครับ ก็คือแดเนียลติงเนี่ยมาเลเซียอังกฤษนะครับ ตัวนี้ผมฟูฟูถ้าจำกันได้เล่นกองหลังเล่นดีนะครับ ดีแคนลัมเบิร์ตนะครับ ก็มาเลอังกฤษนะครับ หรือว่าจะเป็นสจวตวัตกินมาเลอังกฤษเนี่ยผมพูดไปหมดแล้วนะครับ ก็มาดาเลนล็อกเนี่ยเราคุ้นเคยเราเห็นกันมาศักยภาพประมาณหนึ่งนะครับ แต่ตัวโอนของเขามีเอนดริกซานโตสบราซิลแท้ๆครับ เอามานี่มาเลนะเออหรือว่าเอเซเกลอาเกโรนะครับจากอาร์เจนตินาแล้วก็มีเปาโลโจชัวจากบราซิล คือพวกนี้โอนมาหมดนะครับ อันนี้คือของมาเลเซียอันนี้เล่าไปแล้วนะฮะ ขณะเดียวกันกัมพูชาสายเรานี่แหละ โอ้ย มันเอาสินะครับคือทัพขุนพลหมื่นประสาทเขาเรียกว่างี้นะครับลุยชิงแชมป์อาเซียนไม่ยอมคือถ้าจะให้สร้างนักเตะตัวเองมันนานมันไม่ได้หรอกครับแล้วก็ลีกเขาอาจจะยังไม่ได้แข็งแรงมากเขาก็โอนมาก่อนนะครับในการยกระดับเนี่ยเปิดรายชื่อมามีนักเตะโอนสัญชาติสามรายติดมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีคนอื่นๆด้วยนะไอ้สามรายเนี้ยเนี่ยเพิ่งล่าสุดเนี่ยนะครับคนแรกเนี่ยอังเดรเนโต้นะครับกองหน้าที่เกิดและโตในโคลอมเบียแล้วก็ย้ายมาเล่นให้พนมเปญคราวตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ เป็นกองหน้าคนสำคัญที่พาทีมคว้าหกถ้วยตั้งแต่นั้นมาและสร้างประวัติศาสตร์พาสโมสรกัมพูชาเข้ารอบน็อกเอาท์ เอ เอฟ ซี คัพได้เป็นครั้งแรกด้วยนะคนต่อไปครับก็เป็นอับเดลกาเดคูริบาลีครับกองหน้าวัย สามสิบเอ็ด ปีของ ไอ เอส ไอ ดังกอแสนชัยนะครับอันนี้บอกว่าน่าจะเป็นไอวอรี่โคสต์นะครับแล้วก็มีโมฮัมหมัดฟาริสนะครับคานนะฮะเล่นอยู่วิสาขะครับมาจากเซาท์แอฟริกานะฮะโอ้โหมากันเต็มอ่ะแล้วก็รวมไปถึงนะครับญี่ปุ่นมาเต็มเลยนะครับมีทาคากิเซนเตอร์แบ็กชาวญี่ปุ่นนะครับที่ย้ายมาอยู่กับกัมพูชาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า กับอังกอร์ไทเกอร์ยังมีญี่ปุ่นอีกสองรายด้วยนะมาเต็มทีมอ่ะนะครับฮิคารุมิซุโนะนะครับอ่าแล้วก็มียูดาอิโอกาวะครับพวกนี้นี่ก็มาเล่นในกัมพูชานะครับแล้วก็อยู่แล้วก็เป็นตัวโอนแหละครับลุยจัดเต็มให้กับกัมพูชาไปเลยนะอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะเจ๋งขนาดไหนส่วนเวียดนามครับเวียดนามนี่ปิดจ็อบนะครับแคมป์กิมจิไปเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าไปเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่เกาหลีใต้นะครับผลงานนี่ยอดเยี่ยมนั่นน่าจะของแท้นะล่าสุดเนี่ยเอาชนะชุนบุกคุนไดบีนะครับก็เอาชนะไปด้วยสกอร์ สามหนึ่ง นะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยอุนไซซิติเซนเอาชนะไป สองศูนย์ แล้วก็ชนะแดกูไป สอง ประตูต่อศูนย์ ถือว่าปิดลีกมา ยี่สิบ วันเก็บตัวนานที่สุดนะครับและที่สำคัญเนี่ยก็ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการและเรื่องของสภาพความฟิตนี่ต้องยอมรับจริงๆเวียดนามน่าจะทำได้ดีมากๆนั่นเองนะครับถ้ามาดูกันนะครับโปรแกรมการแข่งขันครับย้ำกันอีกทีครับว่า แปด ธันวาครับไทยเจอติมอร์ไปเยือนที่เวียดนามนะครับไปเล่นที่เวียดนามแล้วก็ไทยกลับมาเล่นมาเลครับวันที่ สิบสี่ ธันวาคมในบ้านเราสิงคโปร์พบไทยเราไปเยือนนะครับวันที่ สิบเจ็ด ธันวาแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านไทยพบกัมพูชาวันที่ ยี่สิบ ธันวาที่ราชมังนั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ มาแล้วทริป วี ไอ พี สุด Exclusive ลุยดูพรีเมียร์ลีกถึงประเทศอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะปืนใหญ่อาร์เซนอลพร้อมเกมเดือดหงแดงลิเวอร์พูลปะทะนักบุญเซาท์แฮมป์ตันทัวร์สนามฟุตบอลยักษ์ใหญ่แดนผู้ดีเที่ยวชมนครมหาวิหารโบราณของอังกฤษและเป็นมรดกโลกยูเนสโกช้อปปิ้งกลางกรุงลอนดอนกินหรูอยู่สบายกับผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนพร้อมออกเดินทาง หกถึงสิบสี่ มีนาคม หกแปด สนใจติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตที่คอบอลไม่ควรพลาด